สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนจะพูดถึงเรื่องทีมชาติไทยนะครับขอพูดเกี่ยวกับเรื่อง ฟุตบอลคู่ที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้ก่อนครับในรายการช้อปปี้คัพ ชิงแชมป์นะครับสโมสรแห่งอาเซียนนะครับของปีนี้ ระหว่างนะครับทีม PSM มาคาซ่าแล้วก็ BG ปทุมครับ ที่สนามมาตาการสเตเดียม ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ก็จบลงไปด้วยสกอร์0-0ครับ ก่อนทำการแข่งขันนะครับมาคาซ่าก็รู้สึกเกรงบารมี BG ปทุมพอสมควรครับ ก็เนื่องจาก BG ปทุมเนี่ยสามารถเอาชนะ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้นะครับในนัดอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยค่อนข้างจะดุดันมาก ทำให้PSM มาคาซ่าเนี่ย ต้องลงสนามด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็ ทุ่มเทเกิน 100% กับ BG ปทุม ส่วน BG ปทุมของเรานะครับทางเทกุระโมริ เฮดโค้ชก็ได้ส่งตัวผู้เล่นลงสนามรู้สึกว่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นทีม ในชุดอีกชุดหนึ่งครับเป็นชุดใบหนุ่มเป็นชุดที่ค่อนข้างจะเป็นยังบลัดของทีมนะครับในการลงแข่งขันครั้งนี้ ก็ในครึ่งแรกก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ครับ จนล่วงมาถึงนาทีที่60ครับ ทางชนาธิปสงกระสินจึงได้ลง แล้วก็ต่อมานะครับในนาทีที่ประมาณ70กว่านะครับ ก็ได้ส่งเจริญศักดิ์วงศกรนะครับแล้วก็กฤษดากาแมนนะครับลงสนาม ก็ถือว่าเป็นนักเตะทีมชาติไทยครับที่ได้ลงมาเสริมผู้เล่นในครึ่งหลัง ถือว่าเป็นรุ่นพี่นะครับอย่างชนาธิปสงกระสินลงกระสนามมา แต่ว่าด้วยเกมที่ทาง ทีมอินโดนีเซียเองเนี่ยเขา ตั้งใจตั้งแต่ครึ่งแรกครับมากาซ่าเนี่ยเขาตั้งใจเล่น อย่างเต็ม 100% ของเขามาแต่ครึ่งแรกมาทำให้เกมเขาต่อเนื่องครับ ทาง BG ปทุมเองเนี่ย ชนาธิปลงมาก็สร้างสีสันได้ในช่วงแรกๆ แต่ในเมื่อเกมผ่านไปแล้วก็ไม่สามารถทำอะไร มากาซ่าได้นะครับเพราะว่าเกมเราเนี่ยมันมาอย่างนี้แต่ครึ่งแรกนะครับคือมา สปีดบอลเราช้ากว่าแล้วก็มากาซ่าค่อนข้างที่จะเล่นเร็วเร็วแล้วก็เล่นแรงด้วย แล้วผู้ตัดสินของ ญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปล่อยเกมนะครับไม่ค่อยเป่า ทำให้มากาซ่าเนี่ยเล่นได้ตามใจชอบเลยครับงานเนี่ย เบียดกระแทกนะครับ ทำฟาวล์นะครับแต่ไม่เสียฟาวล์หลายจังหวะครับ แล้วก็สปีดบอลเขาค่อนข้างจะทุ่มเทนะในการเล่นเพราะว่าเขาประกาศแล้วครับว่าเจอ BG ครั้งนี้เขาต้องเล่นเกิน100เล่น 200% ไปเลย เขาตั้งตัวมาดีก็รู้สึกว่าจะเห็นรอยยิ้มจากโค้ชมากาซ่าแล้วครับว่าพอใจนะ ครั้งนี้ BG ปทุมมาไม่น่ากลัวอย่างที่คิด นะครับมาเหนื่อยๆในครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังสตาร์ทเครื่องไม่ติดเนี่ย ถึงแม้ว่าจะได้ชนาธิปลงมาช่วยก็ไม่ได้ทำให้เกมมันลื่นไหลขึ้นนะครับ ก็มันเป็นลักษณะที่ผมก็เห็น ลีลาแบบนี้นะในลีกญี่ปุ่นนะ ทีมได้หลายทีมนะที่เป็นทีมดังเนี่ย นะครับบางครั้งก็เล่นแบบนี้แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับผู้เล่น BG ปทุมในมาตรฐานสูง มองดูชัดเจนครับมากัสซ่าถึงแม้ว่าจะเล่นเร็วเล่นน่ากลัวดุดัน แต่ทางด้านมาตรฐานฝีเท้าเนี่ยผมคิดว่า BG ปทุมเนี่ย มีมาตรฐานฝีเท้าที่น่าจะดีกว่า นะครับมีรูปแบบการเล่นพูดได้ง่ายว่าเทกุระโมรินี่แบกตำรามานะครับหนักแน่นไม่หวั่นไหว ปูเกมไปแบบนี้ก็ปูเกมไปแบบนี้ครับ เหมือนกันกับหลายๆทีมที่เจลีกที่ผมเห็นก็คือถ้าได้ปูเกมแบบนี้คือปูไปเลย ไม่ได้สนใจไม่ได้หวั่นไหวครับไปอย่างนี้แหละ นี่คือระบบ Japan Way อีกมุมหนึ่งนะที่ผมมองเห็นนะ ก็คือยึดหลักการเป็นหลักเลยว่านี่แหละต้องการวางแผนมาที่จะ เอาตัวผู้เล่นนะครับที่เป็นวัยหนุ่มเพื่อที่จะขึงเกมก่อนในครึ่งแรก แล้วก็จะเอาตัวผู้เล่นที่ เป็น playmaker บางตัวที่สำคัญชนาธิปลงมานะครับเจริญศักดิ์วงกรลงมาครึ่งหลังเพื่อจะกำชัยชนะ นี่ก็อาจจะเป็นแผนหนึ่งนะที่เทกุระโมริเตรียมไว้แต่ว่าปรากฏว่าทาง มาคาซ่าเนี่ยเขาเล่นเร็วเล่น speed เร็วมาแต่ครึ่งแรกมันทำให้ BG ปทุม speed ไม่ขึ้นเลยครับเกมต่อไม่ติด พอ ส่งทางชนาธิปทางเจริญศักดิ์ลงมามันก็ช่วยอะไรได้ไม่มาก นะครับกฤษดากาแมนตัวเขาเองก็ไม่ใช่ตัวรุกอยู่แล้วนะครับ ก็เล่นเป็นกึ่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับก็ทำให้เกมมันไม่เปลี่ยนแปลงนักในการทำประตูเพื่อชัยชนะครั้งนี้ นะครับแต่ก็ถือว่า ตามรูปแบบแล้วใน BG ปทุมก็ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วทางมาคาซ่าเขาก็ทำได้ตามแผนเขาก็คือเล่นเต็มที่กับ BG ปทุมนะฮะแต่ว่าทำอะไร BG ปทุมไม่ได้ ก็เป็นที่น่าคิดว่ามาคาซ่าเขาน่าจะพอใจกับสกอร์นี้นะครับ แล้วก็ BG ก็บุกไปถึงบ้านเขาก็ทำได้แค่ยันเสมอ0-0ครับ ก็อาจจะขัด ความรู้สึกของแฟนบอลหลายคนที่อยากจะดูเกมมันกว่านี้นะอยากจะเห็นดุดันนะเหมือนแข่งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ อยากจะเห็นแบบนั้นแต่ว่า เทกุระโมรินะครับโค้ชเทกุเขาไม่จัดให้ครับวันนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นผลสกอร์ที่เสมอกันไป สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 22 นะครับ ก็จะมีที่นี้น่าจะมันนะครั้งนี้ไม่น่าจะพลาด ไปแล้วครับถึงเมื่อคืนนี้นะครับเครื่องบินเหมาลำ โดยเครื่องบินเหมาลำนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ถึงกรุงฮานอยแล้ว นะครับจะลงสนามพบกับทีมกองอันฮานอยนะครับ วันพรุ่งนี้วันที่ 22 สิงหาคม ก็เตะกันในเวลาทุ่มครึ่งนะครับที่สนามฮังเดสเตเดียมนะครับ ก็ทางไทยรัฐทีวีนะครับถ่ายทอดสดแล้วก็ YouTube BG Sport นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้อีกช่องหนึ่งนะ ก็ครั้งนี้นะครับ ทางกวงไฮนะครับทีมชาติ เวียดนามนะครับก็ประกาศที่จะ เอาชนะบุรีรัมย์ให้ได้ครับทางบุรีรัมย์เองก็ ขาดตัวผู้เล่นก็อุ้มไม่ได้ไปครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนในนัดล่าสุด ทำให้ไม่ได้ร่วมเดินทางไปด้วยแต่ไม่มีปัญหาครับทาง บุรีรัมย์บอกว่าครั้งนี้เนี่ยมีตัวผู้เล่นให้ ทดแทนเยอะครับ สำหรับตัวผู้เล่น ไม่เป็นประเด็นฮะสำหรับโกอุ้มนะครับไม่ได้ไปด้วยครั้งนี้ไม่เป็นไร ก็พรุ่งนี้น่าจะมันนะคู่นี้เพราะว่าเวียดนามก็คือเวียดนามแหละครับเรารู้กันดีของฮานอยเนี่ยโปลิสฮานอยครับชื่อเดิมตำรวจฮานอยทีมนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นทีมที่มีตัวผู้เล่นของทีมชาติเวียดนามร่วมทีมอยู่หลายตัว แล้วก็ทางบุรีรัมย์เองเราก็มีทีมชาติไทยนะครับทั้งศูนย์หน้าสุประชัยใจเด็ด นะครับ ก็ร่วมทีมอยู่ใน บุรีรัมย์ก็ทำให้พรุ่งนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับติดตามได้ครับทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ YouTube BG Sport นะครับ สำหรับทีมชาติไทยนะครับตอนนี้เรากำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตัวผู้เล่นดาวรุ่งนี่แหละ นะครับในคลิปที่แล้วผมก็พูดถึงเกี่ยวกับว่า เหตุผลที่จูดเบลนะครับน่าจะมาทดสอบฝีเท้า แล้วก็ทางเอราวันกาดิเย่ก็น่าจะมาทดสอบฝีเท้าด้วยการติดทีมในช่วงเวลาที่เรายังไม่มีทัวร์นาเมนต์ยาวๆนะทัวร์นาเมนต์ที่เป็น เป้าหมายเนี่ย ในช่วงนี้เป็นการเก็บ ranking ฟีฟ่าในการทดสอบทีมเป็นสิ่งที่จำเป็นนะที่ทีมชาติไทยเราจะต้องปรับปรุง หลายๆเรื่องครับโดยเฉพาะเรื่องเกมบุกเนี่ย นะครับแฟนบอลหลายคนก็อยากจะให้ทีมชาติไทยนะครับลงทุนเกี่ยวกับด้านการประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งก็คือทำให้มันบูมนะครับ ถ้ามีชื่อของนักเตะเหล่านี้ผมรับรองเลยครับบูมแน่ทีมชาติไทยอ่ะ ความสนใจจะพุ่งเข้ามาหาทีมชาติไทยเยอะครับ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะ ในการทำหนังสือไปยังสโมสร ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะถ้าเป็นเราจะเอาจูดเบลมาเนี่ย นะครับก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เงียบ แล้วก็เหลือเวลา10 กว่าวันนะครับเดี๋ยวก็ประกาศรายชื่อแล้ว นะครับขั้นตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะนี้เราก็พูดกันในรายการนะ คือพูดง่ายๆว่าก่อนการแข่งขันนี่เราก็สามารถจะพูดได้ ส่วนการที่จะเอานักเตะนะครับจากไทยลีก ของเราขึ้นมาเนี่ยแน่นอนต้องมีแน่นอนครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ได้โดดเด่นเกินกว่าทีมที่เรามี นะครับแต่สิ่งที่ผู้คนสนใจและอยากจะเห็นเนี่ย ก็คือนักเตะอย่างเอราวันกาดิเย่จูดเบล นะครับหรือนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในโซนยุโรปเป็นลูกครึ่ง ซึ่งมันจะสร้างสีสันให้กับทีมชาติไทยเหมือน ผมคิดว่ามันเหมือนการประชาสัมพันธ์นี่แหละ นะครับเหมือนการ PR ทีมทำให้ทีมมีความรู้สึกมันมีสีสันนะฮะ ทำให้บรรยากาศ มันสดใสขึ้น และมันมีรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจ ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาสนใจมากขึ้น มันยังไงฮะถ้าเราจะทำผลิตสินค้าเรามาขายมันก็ต้องมีจุดสนใจแหละครับ ต้องมีจุดสนใจ เราจะเคร่งขรึมมากหลักการมากๆเนี่ยบางครั้งผมคิดว่ามันก็ไม่เป็นผลดีนะครับต่อความนิยมนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ถ้าได้ความนิยมและได้ผลงานที่ดีด้วยใช้นักเตะที่เป็นลูกครึ่งเข้ามาเสริมแล้วมันได้ฝีเท้าที่ดีด้วยผมคิดว่าก็น่า จะดี มันไม่มีเหตุผลใดที่จะไป รังเกียจในแนวทางนี้นะผมคิดอย่างนั้นนะครับ ก็คิดว่านะครับ ก็น่าจะมี รายชื่อที่ออกมาแล้วก็เกิดความน่าสนใจสำหรับนักเตะ สำหรับทีมชาติไทยนะครับ ที่จะไปลุยแข่ง ที่เวียดนามในช่วงเดือนกันยายนต้นเดือนในฟีฟ่าเดย์เนี่ยที่จะเจอกับทีมชาติรัสเซียและทีมชาติเวียดนามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราเดินทางไปนะครับ โดยตัวผู้เล่นเดิมผมคิดว่าก็น่าสนใจอยู่แล้วครับ แต่ว่าในลักษณะการเล่นที่ผ่านมาเนี่ย6 เดือนเนี่ย เราก็ทดสอบทีมในลักษณะ มันก็ไม่ถึงกับสมบูรณ์แบบนะ ไอ้ที่สมบูรณ์แบบจริงๆก็คือแผนการเล่นของอิชิเราต้องยอมรับว่าการวางแผนการเล่นในแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยอิชิวางไว้ดีมาก อันนี้ยอดเยี่ยมไปแล้วครับในการโค้ช ส่วนตัวผู้เล่นตัวนักเตะเนี่ยเรามีความเด่นในการเกมเล่นเกมรับนะครับ ส่วน ในเกมรุกเนี่ย มันจะมีข้อบกพร่องอีกเยอะฮะที่เรามาพูดถึงกันคือการทำสกอร์ การจบสกอร์ แล้วก็การ แข่งขันเพื่อจะเอาชนะเนี่ย เรายังมี เปอร์เซ็นต์ในการชนะน้อยไปหน่อยนึง การทำประตูเรายังน้อยไปหน่อยนึง อันนี้เป็นประเด็นที่เราจะต้องแก้ไข และสิ่งที่ผมพูดมา 2-3 คลิปเนี่ย มันก็หมายถึงมิดฟิลด์เกมรุกแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าครับ ที่มันจะเสริมเข้ามาทำให้เกิดมิติอะไรบางสิ่งบางอย่างในทีมเพิ่มมากขึ้น นะครับผมคิดว่ามีความจำเป็น แล้วก็อย่างหนึ่งมันก็ช่วยประชาสัมพันธ์ทีมได้ด้วยครับ ลองมีชื่อจูดเบลลงไปดูสิครับ ถ้าเกิดทำหนังสือทันนะ ถ้าเกิดเขาตอบรับมาได้นะ หรือนะครับนักเตะที่เคยติดทีมชาติไทยเราเนี่ยในU23อย่างเอราวันกาดิเย่เนี่ยลองมีชื่อเข้าไปในทีมนี้ดูสิครับ ผมคิดว่าจะเพิ่มความน่าสนใจในทีมเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าจูดเบลไปอาจจะได้ลงสนามสัก 15 นาทีครึ่งชั่วโมงนะครับ ทดลองดูเนี่ย ผมคิดว่าก็เป็นสีสันอย่างมากเลยสำหรับแฟนบอลไทย ที่พูดง่ายๆว่าส่วนหนึ่งนะแฟนบอลไทยเขาจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงตรงไหนรู้ไหมครับ ความเปลี่ยนแปลงตรงลักษณะที่เราทำประตูได้มากกว่านี้ อันนี้ผมแบบ พูดตรงไปตรงมาเลย ทีมเราดีอยู่แล้วครับใช่ ทั้งเกมรับทั้งรูปแบบการเล่นเนี่ย ยกระดับมาตรฐานขึ้นมาในระดับจะเป็นเอเชียอยู่แล้วแหละทีมชาติไทย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลไทยทุกคนในประเทศนี้อยากจะเห็น ก็คือการทำประตู ที่มีประสิทธิภาพ นะครับ ถามว่าเรามีศูนย์หน้าดีไหมเอาดีครับ สุพนัทเหมือนตาเนี่ย สุภชัยใจเด็ดเนี่ยก็สุดยอดอยู่แล้วครับ ยังมีพี่มุ้ยครับธีรศิลป์แดงดา แต่ทำไมล่ะครับเรายังไม่บรรลุจุดประสงค์ในการ เล่นเพื่อที่จะได้ คะแนน 3 แต้ม หรือว่าการเอาชนะโดยการทำประตูอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ มันมีปัญหาอะไรเลยครับ ตรงนี้มันต้องแก้จุดนี้ แก้จุดนี้ได้นะ playmaker เราพอหรือยังในแดนรุกนะครับ ในมิดฟิลด์แดนรุกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาตินะครับ หรือว่าเรามีตัวอื่นนะครับ ชนาธิปสรงกระสินธ์ นะครับ ซึ่งบางครั้งก็ได้ลงบ้างไม่ลงบ้างอย่างเจริญศักดิ์วงศกรที่เพิ่งแข่งไปเมื่อกี้ครับ เวลาเล่นกับทีมชาติไทยก็รู้สึก เจริญศักดิ์เนี่ยบางแมตช์ก็เล่นดีใจหายเลย นะครับแต่บางครั้งเนี่ยเจริญศักดิ์ลงไปในเกมของทีมชาติเนี่ย ก็มีบางแมตช์ที่โชว์ฟอร์มไม่ออกนะครับคือบางครั้งก็หายไปจากเกมเลยก็มี นะครับจุดนี้แหละครับมันเกิดอะไรขึ้นเราต้องการตัวที่มีสีสันอย่างนิโคลัสมิเกลสัน เอราวันกาเดเย่เนี่ยถ้าเกิดให้เขาไปลากป้วนเปี้ยนในแถวหน้ากรอบประตู หน้ากรอบเขตโทษของคู่แข่งเนี่ย ผมคิดว่ามันจะสร้างมิติบางมิตินะที่จะทำให้สุภชัยใจเด็ด นะครับหรือว่า สุพนัทเหมือนตาที่เป็นกองหน้าตัวเป้าเนี่ย นะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับลูกแอสซิสต์นะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำประตูได้มากขึ้น มันต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นผมคิดว่าเอราวันนี่โอเคนะ แล้วก็จูดเบลเองเขาเป็นศูนย์หน้าอยู่แล้วของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับทีมเยาวชนหรือทีมอะไรก็ตามแต่ ผมคิดว่าประสิทธิภาพในการทำประตูของเขาเนี่ย เราก็เห็นเจนเว่นนะครับที่เขาสามารถทำประตูทีมชาติไทยชุด U19 ได้ เมื่อการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพของนักเตะที่อยู่ในลีกทางยุโรปเนี่ย โดยเฉพาะศูนย์หน้าตัวเป้าเขาเนี่ย เขาจะมีความเฉียบขาดมีความนิ่งมีเปอร์เซ็นต์การทำประตูสูง การทำประตูสูงหรือเปอร์เซ็นต์นิ่งเนี่ยผมให้ดูตัวอย่างอย่างเดอะตุ๊กครับ ปิยพงษ์ผิวอ่อนลงสนามเมื่อไหร่เนี่ยเป็นประตูครับ นี่คือศูนย์หน้าที่มีชื่อเสียง ปิยพงษ์เนี่ยจะทำให้แฟนๆผิดหวังน้อย นะครับถ้าเห็นหน้าเขาลงสนามส่วนมากแล้วจะทำประตูได้ อัตราเฉลี่ยนะครับไม่ใช่ว่าทุกนัดนะ แต่หมายความว่าถ้าเห็นปิยพงษ์ลงมานะครับก็ถือว่าโอเคแล้วแหละมีประตู มันทำให้ทุกคนมีความสุขในการชม นะครับเพราะฉะนั้นสุประชัยใจเด็ด นะครับแล้วก็จะแบงค์สุพนัทเหมือนตา จะต้องทำให้ได้เหมือนพี่ตุ๊กปิยพงษ์ทำ เนี่ยเขาเรียกว่าซูเปอร์สตาร์คือว่าศูนย์หน้าที่เราพึ่งได้ ตอนนี้ศูนย์หน้าที่เราพึ่งได้มันไม่มีครับ จะพูดถึงพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยก็ไม่แน่ว่าจะทำประตูได้หรือไม่เพราะว่าพี่มุ้ยเองเนี่ยตาม ศักยภาพตามวัยนะครับตอนนี้พี่มุ้ยก็ส่วนมากจะลงไปแล้วทำประตูได้เฉียบขาดนะ แต่บางครั้งพี่มุ้ยก็มาประคองน้องๆในลักษณะ เล่นในเป็นตัว ทำเกมบิวเกมในลักษณะแดนรุกด้วยก็มีครับ เพราะว่าพี่มุ้ยเองต้องใช้ประสบการณ์ในการประคองแดนหน้าทั้งหมดนะ เวลาลงไปสร้างขวัญสร้างกำลังใจถึงมันไม่เชิงว่าไปลงไปเป็นหน้าตัวเป้าเหมือนในอดีต ดังนั้นนะครับ ศูนย์หน้าของเราเนี่ยที่เราจะ มีความรู้สึกเหมือนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองลงสนามมีเปอร์เซ็นต์สูง หรือเชื่อขนมกินได้แบบเดอะตุ๊กลงปิยพงษ์ผิวอ่อนถ้าใครทันนะ ถ้าเดอะตุ๊กลงเนี่ยก็หมายความว่ามีประตูแล้วล่ะทีมชาติไทยอ่ะอุ่นใจครับ เหมือนหมัดเขาทรายอ่ะมันมีการน็อกอ่ะ ขึ้นเวทีถ้ามวยเราน็อกได้แบบชัวร์แบบเขาทรายเนี่ย คนชอบครับดูเป็นแสนเป็นล้านเลย แล้วทีนี้จูดเบลเนี่ยเราไม่ลองทดสอบดูเลยครับว่าเขาอยู่พรีเมียร์ลีกนี่เขาจะสามารถจบสกอร์ได้เด็ดขาด นะครับคล้ายกับรุ่นพี่เขาที่ท็อตแนมฮอสเปอร์หรือไม่ อย่างซนเฮืองมินงี้ฮะ มาตรฐานของสเปอร์การทำประตูอย่างที่เราเห็นซนเฮืองมินทำนั่นแหละ ซนเฮืองมินลงเมื่อไหร่เนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ทำประตูเนี่ยมันสูง มันสูงเหมือนเดอะตุ๊กเมื่อในอดีตอ่ะเราต้องมีนักเตะแบบนี้ประจำทีมเราครับ จะว่าสตาร์ก็ใช่ เราต้องมีแดนหน้าแล้วสุพนัทเหมือนตากับสุภชัยใจเด็ด จะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้ได้เท่ากับพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน พัฒนาตัวเองขึ้นมาให้ได้เหมือนภาพลักษณ์ของซนเฮืองมิน คือลงเมื่อไหร่เนี่ยเป็นสกอร์ นะครับ ต้องมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ มีความกระหายในการที่ยิงประตู และมีจิตวิญญาณของเพชฌฆาต นะครับก็ถึงเรียกเพชฌฆาตหน้าหยกนะครับพี่ตุ๊กอ่ะ ลงไปเมื่อไหร่ได้เรื่องอ่ะ เหมือนเขาซ้ายขึ้นเวทีขึ้นเมื่อไหร่ได้น็อกอ่ะ นะครับ เชื่อขนมกินได้ต้องแบบนั้นครับ นี่ครับเราต้องการตัวผู้เล่นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเอาตัวผู้เล่นแบบนี้แหละครับลงมาเรื่อยๆนะครับหาอย่างจูดเบล อย่างศูนย์หน้าใครก็ช่างนะฮะต้องมาทดสอบเรื่อยๆทดสอบเรื่อยๆ เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ ศูนย์หน้าของเรา 3-4 ตัวเนี่ยผมยังไม่เห็นคุณสมบัติแบบนี้ ถามว่าเล่นดีไหมเล่นดีครับสุภชัยเล่นดีเจ้าแบงค์นะครับ ก็เล่นดีเป็นศูนย์หน้าที่ดี แต่ความสม่ำเสมอความดุดันความกระหายที่จะได้ประตู และทำให้แฟนบอลทั่วประเทศเนี่ย มีความอุ่นใจเนี่ยมันยังไม่มีครับ ศูนย์หน้าเรายังไม่มีในระดับนั้น บางครั้งสุภโชคสารชาติมาช่วยยิงด้วยซ้ำไป นะครับ เป็นอย่างนั้นไป นี่แหละครับคือสิ่งที่มันจะต้อง ผมคิดว่าแฟนบอลไทยทุกคนอยากจะเห็นนะครับ อันนี้เราพูดคุยกันในรายการนะ ถ้าได้หรือไม่ได้นะครับ หรือ อิชิจะมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะเอานักเตะดาวรุ่งในไทยลีกขึ้นมา ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เราก็ให้กำลังใจกันต่อไป ถือว่าเป็นการตัดสินใจของอิชิ ตัวนั้นผมไม่มีประเด็นนะ แต่ว่ามุมมองผมเนี่ยผมคิดว่านะ เราจะต้องมีตัวผู้เล่นที่ลงสนามแล้วเราอุ่นใจว่าเราจะได้ประตู ตรงนี้เราขาดมานานแล้วนะ ผมคิดว่าเราขาดมาหลายปีนะ มันไม่ใช่แค่ช่วงอิชินะครับ ขาดมาหลายปีจริงๆสำหรับศูนย์หน้าทีมชาติไทย ที่จะเป็นแบบนั้นจะว่าโจ้ห้าลาใช่ไหมยังครับ ยังไม่ใช่นะ แต่ว่าพี่มุ้ยใช่หรือเปล่ายังไม่ใช่ครับ ยังไม่ถึงตรงนั้นนะ ได้หลายคนครับที่เป็นศูนย์หน้าทีมชาติไทยเนี่ย จนมาถึงวันนี้สุพนัทที่ผมเคยชื่นชอบสุพนัทมากตอนที่เล่นอยู่ในสโมสรบุรีรัมย์ในทีมเยาวชนทีมชาติเนี่ย เขาทำประตูเฉียบขาดมาก แต่พอมาขึ้นติดทีมชาติแล้วเนี่ย ความสม่ำเสมอสุพนัทไม่มีครับ ไม่รู้เป็นไร สุภชัยใจเด็ดเนี่ย ก็มีแมตช์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างดุดัน บางแมตช์สุภชัยก็ทำอะไร คู่แข่งไม่ได้ คือมันไม่ขาดลอยอ่ะ คือการที่จะเป็นศูนย์หน้าสตาร์ที่ทำให้ชาวไทยอุ่นใจได้อ่ะ ความสามารถมันต้องเทพขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่ะ เหมือนซนเฮืองมิน เหมือนปิยพงศ์นะครับ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ไม่ถึงขั้นเทพนั้นนะแต่ซิโก้ก็ทำประตูได้สม่ำเสมอนะครับถือว่ามีความอุ่นใจในระดับหนึ่งถ้าซิโก้ลงมายืนศูนย์หน้าความเป็นผู้นำความโดดเด่นมันต้องเกิดขึ้นครับ กับตัวที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าหรือความหวังเนี่ย เรากำลังหาตัวนี้อยู่ และนะครับในระหว่างนี้ได้หลายตัวมาได้ยิ่งดี ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะเห็นจูดเบล นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าคนที่มาจากทีมในระดับสเปอร์เนี่ย พรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะดุดันในค่ายกับเจนราเว่นของอินโดนีเซีย ผมคิดว่างั้นแล้วก็เคแลนธนาดอนไลอันนะก็ดูดีๆแล้วกันนักเตะคนนี้นะครับ ก็ขอให้กำลังใจน้องเคแลนด้วย อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งอ่อนนะต้องแสดงศักยภาพให้เต็มที่นะครับความสูงระดับ190นะครับแล้วมาจาก ลีกยุโรปแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าเคแลนมีอนาคต ห้ามอ่อนเด็ดขาดครับแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่และเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยให้ได้ ผมเชื่อนะว่าเคแลนทำได้ นะครับแล้วก็ธนกิจโชติเมืองปักเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นตัวผู้เล่นทรงคุณค่าของทีม U20 เราเหมือนกัน นะครับเราดูกันต่อไปครับรวมทั้งชุด U16 ว่าจะพูดเรื่อง U16 U17 ก็เลยไม่ได้พูดเลยครับ เพราะมันมีประเด็นบางเรื่องนะเกี่ยวกับ U17 เดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ